Let's go ไปกันเลยครับ
ดานอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้เราพาไปเช็คอิน แล้วก็ไปตะลอนตะลุยฮาลาลในหาดใหญ่ แล้วก็สิ่งที่เราเลือกก็คือเซ็นทรัลเฟส ชั้น G นะครับ จะมีอาหารฮาลาลค่อนข้างหลายเจ้ามากเลยให้เราได้เลือกรับประทาน วันนี้ก็นึกอยากกินก๋วยเตี๋ยว ก็เลยไปหากินที่ เซ็นทรัลได้กินอย่างสมใจอยากนะครับก๋วยเตี๋ยวฮาลาล แล้วก็วันนี้คนเยอะมากนะครับที่เซ็นทรัล เพราะว่าอาจจะเป็นวันหยุดด้วยวันเสาร์อาทิตย์เนาะก็แนะนำนะสำหรับ ใครที่มาหาดใหญ่แล้วไม่รู้จะหาร้านอาหารฮาลาลที่ไหนเนี่ย เซ็นทรัลชั้น G เป็นทางเลือกนะครับ เพราะว่ามีเป็น10 10ร้านเลย แล้วก็มีหลากหลายมากเมนูให้เราเลือกรับประทานในราคาที่ค่อนข้างประหยัดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญณตอนนี้ก็มีโครงการคนละครึ่งที่สามารถไปใช้สิทธิ์กันได้